สวัสดีครับมื้อนี้วันที่22นะครับ เป็นวันเสาร์นะครับ 22 มิถุนายน 2567 นะครับ ผมยังพาพี่น้องอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านหนองแก่นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ที่พาเบิ่งต่อไปเป็นคลิปที่2สวัสดีครับ แม่สาวบ่
แม่สาวครับ 32,000
อันนี้เจ้าของบ่นี่
บ่ผู้เจ้าของมาซื้อ
เอาโอ้ผู้ซื้อบ่
ผู้คนมาซื้อเจ้าของมาซื้อ
โอ้มาซื้อ
ไต่สามหลายบันได
แม่สาวบ่โอ้ต่อกันบ่
ไต่สาม 500
เพิ่นต่อกันอยู่
แต่จะมาไต่ จะมาเท่ากับที่จะมาได้ว่าไต่จังว่า แม่นี่ห้อง เท่าเก้า5 เดือน เดือน แม่นั่น57
57เอากำลังคุยกันอยู่ครับ กำลังคุยกับผู้ซื้อ
คุยกับไทยไปเลยครับว่าเป็นหยัง
บ่เป็นหยังบ่
เนี่ยไทยไปโลด
แม่ใหญ่ๆนี่
แม่ไงเจ้า32นี่
โอ้32,000ได้ลูกมาจากตัวนี่ ลูก
สอง
โอ้ได้ลูกสองตัว32,000 160ได้บ่ดิ
สีได้เกณฑ์นี่นะ
ประมาณ60ขึ้นนะมันสูงครับ ท่วมหัวผม ขาเงาอ้อหางเงาเด้อครับเด้อ เอาบือลึงก็ได้นะครับเด้อเอาแข้งขาดีบ่มีตำหนิเนาะ ทกถอนบ่ได้เนาะ ทกถอนบ่ได้เนาะ ไม่มีนะครับ โอ้งัวหลายได้เมื่อกี้ถืองัวเตะ
เอาต้องหลายละ
เอาหูกระทบหูกระทบ
แม่นี่นะหา6เดือน 7เดือนเขามาแล้ว
แม่หูกระทบแม่หูกระทบ แม่หูกระทบลูกสอง 32,000
32,000ห้องไว้
ห้องไว้ต่อรองได้เด้อแม่นี่เด้อ32,000ห้องไว้ แม่สาวแม่สาวบาน แม่สาวสวยๆ
ม่านแล้ว ม่านตัวนี้
แม่สาวสวยๆนะครับนี่เอา สูงประมาณจัก135ขึ้นเอาตั้มไว้เลยครับ แข้งขาดีบ่มีตำหนิถกถอนบ่ได้ นะครับเอานี่ครับเนื้อหนังร่ำโต พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ นะครับ ชึบเอาสมบูรณ์ดี แม่สาวราคาเท่าไหร่ครับนี่ ราคาเท่าไหร่แม่สาว
แม่สาวนี่เปิดได้32
โอ้32ซ้ำกันกับแม่นี่
ก็แม่นี่
32เลยครับหมดแล้วเนาะ หมดแล้วบ่ครับบัดนี้
แม่หูหมดละ
ใส่แม่หู โอ้ อันนี้32,000เด้อแม่สาวเด้อตำนี้บ่มีเด้อ2 ปีกว่าบ่ครับนี่2 ปีกว่า เอาบัดนี้แม่หูเบิ่งแม่หู แม่หูกันบ่ดินี่ ฮินดูฮินดู ฮินดูบาซิน ลูกเมียบ่ครับนั่น ลูกตัวผู้ลูกตัวที่ไหนเพิ่นล่ะครับนั่น ลูกตัวที่เท่าไหร่แล้ว โอ้ลูกแรกเพิ่นบ่ อันนี้160ขึ้นด้วยกันเนาะ160ขึ้นได้เป็นฮินดูบาซินครับสายหูเลย เป็นลูกแรกลูกตัวผู้นะครับกำลังกินนมแม่อยู่ยาวแล้ว โครงสร้างเพิ่นสิใหญ่เลยครับนี่เด้อ โครงสร้างใหญ่ มันง่วหลายครับเพิ่นทายใหญ่จังน้อยเด้อพุ่น160แข้งขาดีบ่มีตำหนิดอกขาใหญ่ๆ ฮินดูบาซินเพิ่นสิใหญ่อยู่แล้วครับ โครงสร้างเพิ่นสิสูงเพิ่นสิใหญ่อยู่แล้ว แต่ว่าไทย หัวแน่นจังน้อยครับเด้อ ชึบ ชึบนี่เอาหูยาวๆนี่ล่ะพุ่นอ่ะ ของแท้เลย ของแท้เลยเด้อครับของแท้เด้อเด้อ บ่เป็นหูกระทบเด้อครับนี่เด้อเป็นของแท้ฮินดูบาซินเลยเนี่ย เอางัวลูกเดียว หูเพิ่นน่ะ <laughs> นี่ครับบักใหญ่เลยเด้อเท่าใดแล้วครับฮินดูบาซินแม่ลูกดิ57ฮะ โอ้แม่ลูก57เอาแต่แม่นี่42เอา อยากได้เด้อหูยาวๆเด้อ เบอร์โทรครับ
เด้อ0833
0833
45
645 091เอาโทรมาเบอร์นี้
จากคนอำเภอโพนทรายเอาคนละ
ห้อยหยังก็ครับ
หอยพัน
ห้อยพัน อำเภอโพนทรายเลยเห็นเนาะ เอาโทรมาเบอร์นี้ได้ครับเด้อ ขอบคุณหลายๆห้อยพันเอาแม่สาวเท่าไรละ24 24ฮะ
หมวกเขียวนะครับ
เอาเดี๋ยวจะถามดอกบ่เป็นหยังดอกสูงประมาณจัก130เอา140บ่ เอาประมาณ135เด้อเอาเบอร์ลิงก็ได้เอาแข้งขาตำนี้บ่มี ตำนี้ไม่มีแต่ผู้ใดก็ ผู้ใด
ครับหมวกเขียว
โอ้หมวกเขียว แม่สาวเนี่ยราคาเท่าไรก็แม่สาวเนี่ย
พี่จังหวัดพี่
เราบอกโอ้พ่อใหญ่เลย
นี่ทำนี่คุณเราหมดเสียไล่
ถ้าบอกกระเดา
ตังเสียได้ไล่
ผมของเก่าเจ้าบ่
เอา อยู่พุ่นบ่ โอ้ผมย่านงัว
ครับ พ่อไปว่าไปขึ้นรถเลยเนี่ย วันนี้
ผมย่านงัว
ฮะ
ของเฮาบ่นี่ ฮะ ของเฮาบ่ ของไผ
ของร้าน
ฮะ
24ครับ
24บ่
เพิ่นจักบาท
24โอ้นี่บ่ โอ้แม่ค้าน้อยโอ้ระวังงัวระวังงัว เอาแม่ <laughs> 34,000โอ้24,000 24,000เด้อ24,000ของพ่อแม่ค้าน้อยนี่ล่ะสูงประมาณจัก130เนาะ
30
130บวกบือเรื่องก็สวยเด้อเด้อ แข้งขาตำนี้บ่มีสีแดงๆ อายุประมาณจักปีบ่ครับปีกว่าบ่
กลัวจ้า
ปีกว่าได้24,000ตัวเดียวเดียวบ่ครับ แม่ค้าน้อยๆแหละเนาะ ตัวเดียว
บอกเบอร์โทรเพิ่น
เอาเบอร์โทร
ศูนย์หยังของแม่
080 742 3834
24
เอา3824แม่ค้าน้อย โอ้เจงระวังงัวได้ทั้งหลัง
จักหอดเบอร์โทร
เอาจากคนเบอร์โทร จากไสบ่ครับงัวเนี่ย จากไสครับ
อาสามารถ จำหมวดเบอร์โทรแม่ได้เห็น
จำได้เลยเอา โอ้ผมอยากผมแต่ ได้ลูกมาสามแล้วบ่ โอ้ได้ลูกสามตัวเนาะ28,000นี่เนาะ28,000ได้ลูกสามตัว ลูกสามตัวสูงประมาณจัก140ได้เด้อครับเด้อ เอาหางง่ายๆลึกๆนี่แหละแข้งขาดีเนาะ เนื้อหนังหนาเลยครับเด้อลึกทางท้องลึก หนาหนาได้ลูกมาสามตัวเนาะ
มาสามตัวแล้ว
สามตัวแล้ว28,000
28,000
ตำนี้ ถกถอนบ่ได้เนาะ
นี่ครับ
ไม่มีเลยเอาได้ลูกมาสามตัว28,000ยังคุยกันได้เนาะ
คุยกันได้
เอาเบอร์โทรครับ
093
093
485
485 0049เนาะครับเนาะ พ่อหยังครับ
พ่อสำอาง
พ่อสำอางจากไสล่ะครับ
ปทุมรัฐครับ
ปทุมรัฐร้อยเอ็ดนะครับพ่อสำอางโทรมาเบอร์นี้เนาะ28,000ยังคุยกันได้ได้ครับ หวัดดีครับ หลายตัวสามนี่บ่ สวยๆนี่ แม่สาว 13,000แม่สาวนี่นะ
23,000
23,000ตัวนี้23,000 23,000เลยครับสูงประมาณจักร้อย เท่าไหร่ครับความสูงเนี่ย140เนาะ เอา เอา140ด้วยครับเอาหนาดีครับลึก นะครับบือเรื่องก็ได้แข้งขา ผมมีตำนี้เนาะ ขาถกขาถอนบ่ได้เด้อ23,000นะครับหูสั่นๆบามันแดง นี่นะครับสมบูรณ์ดี เอาสมบูรณ์นะครับ23,000เนาะ เดี๋ยว
21,000
โอ้แม่นี่บ่ แม่นี่21,000ได้ลูกไว้จักโตครับเนี่ย
ลูกตัวนึง
ได้ลูกมาตัวเดียว21,000ประมาณจักร้อยเท่าไหร่ความสูง
สูสีกันนี่ละ
40นี่บ่ประมาณนี้เนาะ ขาก็ดีขึ้นกันเนาะ ขาก็ดีเด้อเอาอ่างท้องลึกๆเอาได้ลูกเดียวนะครับลูกเดียวเอายังนั่นอยู่สีหน้านวลนี่แหละ เชื่องเชื่องนะครับนี่เด้อเชื่องเชื่องนิ่งๆ เอาสีหน้านวล แม่สีหน้านวล สีหมอลำก่อนสีลงหัน21,000
มาทางคุณทางคุณทางคุณอ้อมมา
21,000ตัวโกโก้นี่บ่ ตัวโกโก้งัวหลายทายไก่บ่ได้บ่ได้140ขึ้นที่กันเนาะ21,000บ่21,000เด้อสวยๆนี่ สวยเด้อหูเป็นหูกระทบเนาะ หูกระทบ เอา140โค้งสร้างดีครับ ชึบยาวๆงัวเนี่ยจักหน่อยผมออกไก่ก็บ่ได้นะครับเพราะว่าย่านงัวนะครับ ชุบนี่21,000ครับแม่นี่ ตำนี้บ่มีนะครับเด้อบือเรื่องก็ได้ เอาตำนี้ไม่มี เอาทั้งหมด
081
081
184
184
2695
2695เอาเบอร์นี้นะครับเด้อ3ตัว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 เนาะ พ่อหยังครับ
พอปันเจตุ
พ่
พอปัน
อปัน
ยังเจตุ
จากจตุร้อยเอ็ดเอาโทรมาเมื่อนี้เด้อ เอา23,000 21,000แม่นี่ก็21,000เอา โทรมาหาพ่อเพิ่นครับ แม่สาวนี่เจ้าของไปใส่แล้วเมื่อกี้นี่ บ่ โอ้ห้อยเนตรอยู่พุ่นน่ะ เอาจูงมาพี่ผมก็หลงจูงยายมอง ยายมอง ไม่ใช่หูบ่นี่
ครับ
ป้าโทษหลายกล่องไอ้เรื่อยนี่ ออกอยู่บ่ละมื้อนี่ โอ้ ออก YouTube ออกอยู่บ่แม่หู บอก เงี้ยวๆนี่
ตัวนี้ให้อยู่นี่
เงี้ยวๆนี่แม่นนี่ ซาโลเล่นี่เนาะ
เลขเขา
โอ้บ่มีเขาเงี้ยวๆนี่
เอาไอ้ต้นกล้าออกไปได้ต้นกล้าบอกไป
ได้ลูกตัวหนึงลูกตัวหนึงบ่
แม่น
ได้ลูกตัวเดียว20,000
3,000ให้วัวต้นกล้าเลย
23,000
พระเอกน้อยขาย
140บ่ใหญ่โห สูงเนาะ23,000นึงน่ะ เงี้ยวๆนี่เนาะแข้งขาดีบ่มีตำหนิเนาะ ชาโรเล่นะครับเอา
ตัวไหน
เบอร์โทรครับเบอร์โทร
ตัวนี้บ่ค่ะ 085
085
152
152
7170
7170โทรมาหาแม่ใหญ่หูเด้อร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด ขอบคุณหลายใหญ่หู แม่สวยๆของผู้ใดเนาะ
นี่ของล่าเราซื้อมาหัน
ไปต่ออยู่บ่ไปต่ออยู่บ่ครับ
เจ้าของเลยนั่นยืนอยู่นั่น
ออกไปต่ออยู่บ่ ต่อไปอยู่บ่
บัวครับเอาเมียเลี้ยง
โอ้ไม่เลี้ยง เอาไปเลี้ยง ใส่ละทางใดอีกแม่นบ่ตัวนี้
บักไหนให้กูติถามบักไหนให้กูยังขายมัน
<laughs>
ถามมึงไหวกู
ผู้ใดให้ติ
กูจะขายมันนี่
แม่นี่ของเฮาบ่
ขายแล้วครับมันขายแล้ว
โอ้ขายกันแล้ว ขายกันแล้ว
โอ้เสียวก็บอกว่าคนรู้แปดก็โก้ได้หลาย
โอ้ปอหัว
แปดแปดแปดหลายก็เก้า
นี่แหละครับมาลงเจ้าบ่าเด่น
ใส่ตัวไหนเท่าไหร่แล้วครับตัวผู้นี่
อันนี้ห้อง15,500ครับแต่ว่ามองขายกับหมื่นไปนั่นแหละครับ
โอ้ 11,500
ครับไปเจ้าบาทก็ขาย
130ได้เนาะ
นี่บ่ครับ
120
120กว่า
120บวก เอาตัวผู้เนาะ
ครับ
ใส่อีกว่านี่
ตัวนี้ครับ26,000
อันนี้เป็นได้ลูกหนึ่งบ่ลูกหนึ่งบ่
แม่นครับแม่น
โอ้ได้ลูกหนึ่งเนาะแม่ก็ขาวนี่20,000เท่าไหร่ก็
งัวเนื้อครับงัวเนื้อ
20,000
26,000 ลองต่อได้
โอ้ ต่อได้เนาะเอาสูงประมาณจัก140อยู่แล้วเนาะ หมดเท่านี้บ่
นี่ครับตัวหนึ่ง
โอ้อันนี้ตัวผู้เท่าไหร่ตัวผู้
13,500ครับ
แม่ห้างแม่ไม้โทรมาแล้วเราบ่มีเมียเด้อพญาโอด
13,500
ครับผม ครับทราบเพิ่นบ่พันเป็น
ได้สามตัวนี่เนาะ
ครับครับครับ
ได้สามตัวนี่เนาะ เอาตัว
นี้หมื่นความหมื่นขายครับ
เออ 11,500ตัวนั้น
ห้องครับห้อง
เออห้อง
ต่อได้
8,000บ่ได้
อันนี้26,000อันนี้13,000
13,500ครับ
500น้ำพ่อใหญ่อูด
ครับ
พ่อใหญ่อูด
พ่อใหญ่อูด
เบอร์โทรเดี๋ยวเอาเบอร์
ครับพ่ออุทัยน้ำแดง
เอาเบอร์โทรก่อน
096
096
415
415
9510
9510
โพนทอง
พ่อใหญ่อูด
ครับผม
พ่อใหญ่อูด
สายเมา
วงเล็บหยังก็ห้อยโก้โสดบ่
โสดครับ
โอ้โสด
ไม่ใหม่โทรมาโหลด
จากโพนทอง
จะตกเกตปานไหน
พ่อใหญ่อูดจากโพนทองบ่
นี่รุ่นนี้ได้อยู่นี่เพิ่นว่า
มากับห้อยโก้มากับห้อย รอร่องกันอยู่
บ่ได้ต่อจากพ่อ พ่ออยากถ่ายคลิปถ่ายอะไร
เอามีฮู้บ่เนี่ย
เออ ไปว่ามันกับหลวงซื่อ
มาฮอดพี่แล้วบ่ได้นี่
ยางมาเฮ็ดใบเนาะ
มาเฮ็ดใบ ใหญ่ๆ
ครับ มันขายลูกมันแล้ว
ตาหวานบ่มื้อนี้
บ่ปานใด
บ่ปานใด
บ่ได้เข้ายา บ่ได้ขายของ
แม่ใหญ่ๆ ลูกจักตัวแล้วครับนี่
ลูกสองตัว
ลูกสองตัวแล้ว
ขายแยกลูกเข้าไป
แยกลูกมื้อเช้านี่บ่ สูงเท่าไหร่แล้วครับนี่
ว่ามันสิฮอด 104 อยู่
145 ขึ้นไปแล้วเนาะ เอา 140 บวกเด้อ หางเพิ่นก็ยาวอยู่เนาะ แข้งขาดีเด้อ ตำหนิบ่มี บือลึงสวยนะครับ เอาโครงสร้างใหญ่ๆ เนี่ยเนาะ ลึกๆ หน้าตาก็สดสวย หูกระทบเด้อครับเด้อ แม่หูกระทบ เล็บเพิ่นก็ดี ตำหนิบ่มีเนาะ
เดิมทีกันคือตะกี้ก็ลูกซี่ไม้ล่ะนี่ แต่ว่าเพิ่น
โอ้
เอาใบให้มานำบ่เอา มันเซาแล้วว่าซั่นเนาะ
แม่ลูกสอง
ครับ แต่ว่าลูกขายแยกไปแล้ว
แยกไปแล้ว ตำหนิบ่มีเนาะ
บ่มี บ่มี
ไม่มี สวยเด้อครับเด้อ จูแนว ราคา
25,500
25,500
ครับ ต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้เนาะ เบอร์โทรครับ
091
091
067
067
9235 ครับ
9235 เบอร์นี้นะครับเด้อ เอาโทรมาเบอร์นี้อยากได้ไปเลี้ยงนะครับ ได้ลูกสองตัวแล้ว แยกลูกไปเมื่อเช้านี่เนาะ ห้อย
ห้อยไม้เสลภูมิ
ห้อยไม้เสลภูมิ
ครับ
ห้อยไม้เสลภูมิ
ครับ ติดต่อได้ตลอด
ติดต่อได้ตลอด เจ้าของตาหวานๆ นี่
มื้อนี้บ่ทันได้ปานใด
โอ้
ว่าจังได
บอกว่า
มีอีกบ่งัว
ถ้ามันพีขึ้นมาน่ะ น้องไม่ขายได้
โอ้ 12,000 ถ้ามันพีขึ้นมาบ่ขาย
<laughs> ตอนนี้พี่ไม่เอาเนี่ย พี่ไม่เอา ไป
ถ้ามันพีขึ้นมา
ถ้ามันพีขึ้นมา
จะไม่ขายราคานี้
เอารถ
เอา
เป็นยังก็คือจังซึมโต
ชาโรเร่ ใส่แล้วพ่ออเนกแล้วเราไป 13,000 บ่ตัวนี้อเนก
12,500 ครับ
โอ้ 12,500 แม่สาวนี่นะ
ครับ เนี่ย 12,500
โอ้ 12,500 12,500 แม่นาง แม่นาง แม่สาว
500 นี่มีสองตัว สามตัวหนึ่ง 12
12,500 ร้อยเท่าใดความสูงเนี่ยนี่
ร้อย สอง ไอ้ร้อยนั่นขึ้นอยู่ดอก
20 ขึ้นอยู่เนาะ
120
12,500
10,500
10,500 เอาแม่งัวสาว
เนี่ย 10,500 มีสามตัว
เออ
เนี่ย
ของยายเนกถืกได้นี่
แม่นถืกครับ นี่ตัวนี้นะ มันไหนหมื่นหนึ่งมันขายบ่ได้
หมื่นหนึ่งขายบ่ได้ แม่น ลบทุน กันขายได้ขายเนาะยายเนกเนาะ
เงินหมื่นเดียวหนึ่งเนาะครับ
อันนี้เท่าไหร่ยายเนกนี่
10,500 ครับ
โอ้ อันนี้ 10,500 หมื่นกับ 500
10,500 ครับ
อันนี้ 10,500 120 คือกันเด้อ 10,500 แม่นางน้อยเด้อ แม่นางสาว 10,000 กับ 500 ครับ บ่มีตำหนิดอก ถกถอนบ่ได้ของยายเนก
ครับผม
อันนี้หมื่นเท่าไหร่ครับนี่
10,500 คือกัน
โอ้ 10,500 เด้อ แม่สาว 120 ขึ้นคือกันเนาะ 10,500 มีสามตัว ของพ่อใหญ่เนก
คู่นี้ 25,000 ครับ
รักภักดีฟาร์มครับ เอา แม่นๆ ถือว่าถืก แข้งขาบ่มีตำหนิดอก เอา หมดแล้วบ่ใหญ่เนก
นี่เด้อครับ 13 กับ 12 ครับ
โอ้ 13 ตัวนี้ 13 นี่
แม่นครับ เนี่ย 13
ใหญ่ๆ อันนี้เพิ่นเป็นแม่สาวหรือลูกหนึ่งแล้วนี่
ครับ เป็นสาวครับ
โอ้ แม่สาวใหญ่เนาะ 13
ครับ
แม่สาวนี่ 12
แม่ย่านมาว่าแม่นลูกมันพุ่นล่ะ แต่มันก็บ่อยู่นำกันจักเทื่อ
อันนี้ 12,000 นะครับเด้อ 12,000 สูงประมาณจัก 125 ขึ้นอยู่ดอก 12,000 12,000 12,000
แม่นแม่นบ่
แม่ มาหาแม่สิ โอ้ย มันแม่มันอยู่บ่ที มันคือบ่ไปนำแม่ เออ ทำไมไม่ไปกับแม่ เอาเนี่ยนะครับ 12,000 ก็ไม่ใช่เอก แม่สาวเด้อ 12,000 อันนี้ 13,000 แม่สาวคือกันเด้อ ประมาณจัก 130 ได้ดอกแม่เด้อ หมดแล้วบ่ครับบัดนี้
เบิดแล้วบ่
เอาเบอร์โทรใหญ่กันเด้อครับ
086
086
8555
8555
328
328
ครับ พ่ออเนกรักภักดีฟาร์ม ตัวละ 15,000
พ่ออเนกจากรักภักดีฟาร์ม สารคามเนาะครับเนาะ เอา รักภักดีฟาร์มนะครับ เอาเป็นฟาร์มที่มีชื่อเสียงแหละของพ่ออเนก
ครับผม
ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ
ครับผม ผู้ใดมักเลือดร้อยไปฟาร์มครับ
ไปฟาร์ม เลือดร้อยไปฟาร์ม
ครับ เปิดขาย
จบคลิปนี้ไว้ตรงนี้เลยครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องทุกๆ ท่านครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ